สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับจํานวนเหรียญน,นะครับหมุนเวียนที่ผลิตมาแต่ละพอศนะครับวันนี้นะครับผมมีเหรียญที่จะมาพูดคุยกันนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับจำนวนเหรียญที่ผลิตออกมานั่นคือเหรียญ1น1สตางค์หมุนเวียนนะครับซึ่ง1สตางค์บางคนได้ยินบอกว่าเอ้ยฉันไม่เคยเห็นนะครับผมยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่เหรียญหนึสตางค์มีจริงนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะครับโดยเหรียญหนึสตางค์ส่วนใหญ่เขาใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายภาษีนะครับหรือกรมสัมพารนะครับในเวลาเรานำภาษีปิเสียนะครับมีภาษีมีเศษเล็กๆน้อยๆนะครับเขาก็จะจ่ายมาเป็นเงิน1สตางค์นะครับซึ่ง1สตางค์ไม่ได้แพร่หลาย ไม่ได้แพร่หลายกันทั่วไปนะครับไม่มีในเซเว่นไม่มีจ่ายแบบในเซเว่นนะครับนะเราอาจเราจึงเราจึงไม่รู้จักกันมากนะักนะครับแต่เหรียญหนึ่งสตางค์มีนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันดีกว่าว่าเหรียญหนึ่งสตางค์เนี่ยเป็นแบบไหนรูปแบบไหนนะครับและมีจะกีผลิตมาแต่ละพศเนี่ยกี่เหรียญกันแน่นะครับโอเค เหรียญ1นึ1่งสตางค์นะครับโดยด้านหน้าของเหรียญน,นะครับกางเหรียญน,นะครับจะมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับพินพระพักไปทางเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่องบรมคติยราชภูติตาพรนะครับทรงฉลองพระองค์คุยชิดขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด,ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9้า โดยด้านหลังของเหรียญนะครับพลิกกลับไปด้านหลังของเหรียญนะครับเป็นกลางเหรียญนะครับจะมีรูปพระเจดีวัดพระธาตุหาริภูนชัยนะครับจังหวัดลำพูนนะครับด้านซ้ายมีเลขหนึ่งะครับด้านขวามีมีด้านซ้ายมีเลข1ไทยนะครับด้านขวามีเลข1อาราบิกนะครับด้านล่างมีคําว่าสตางชิดขอบอ่าชิด วงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับและปีพอจุดสอจุดนะครับที่จะทําเหรียญนั้นขึ้นนะครับเหรียญหนึ่งสตางนี้นะครับมีน้ําหนักประมาณ0 5ย์กรัมนะวันที่ประกาศออกใช้นะครับลงวันที่แปสิงหาคมพุทธศักราช2529นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ15มิลลิเมตรนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมนะครับโดยเป็นเหรียญที่ทรงกลมนะครับขอบเรียบนะเอารองไปดูจำนวนเหรียญกันบ้างนะครับว่าแต่ละพศนะครับแต่ละพุทธศักราชนั้นผลิตเหรียญหนึ่งสตางค์จำนวนเท่าไหร่กันบ้างนะครับเหรียญนี้นะครับมีส่วนผสมของอลูมิเนียม97 5จเซนแมกนีเซียมนะครับ2.5%จํานจำนวนที่ผลิตนะครับเหรียญผลิต ครั้งแรกนะครับในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบจำนวน 93, 000, 000เก้าสิบสามล้านเหรียญไอ้อทษทีครับเก้าหมื่นสามพันเหรียญน,นะจะเห็นว่าผลิตมาน้อยเนื่องจากใช้ในวงจำกัดเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้กันแพร่หลายขนาดนั้นนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผลิตมาสองแสนเหรียญน,นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองผลิตมา 1, 1 9 0 0 0เหรียญปีพศ2 5 3 3นะครับผลิตมา1 9 1เหนงรียญปีพศ2 5 3 4ผลิตออกมา2 5ง0 0เหรียญปีพศ2 5 3 5นะครับผลิตออกมา6 0 0 0ืเหรียญปีพศ2 5 3 6ผลิตออกมา1น6่0 0นเหรียญ ปีพศ2537ผลิตเหรียญออกมา5แสนเหรียญปีพศ2538ผลิตออกมา5แสนเหรียญปีพศ2539ในปีพศนี้ไม่ได้ผลิตนะครับเหรียญ1น,นสตางค์สักเหรียญเดียวปีพศ2540ผลิตเหรียญสตางค์มา10,000เหรียญ ปีพศ2541ผลิตเหรียญสตางค์มา10,000เหรียญปีพศ2542ผลิตเหรียญสตางค์มา20,000เหรียญปีพศ2543ผลิตเหรียญสตางค์มา10,000เหรียญปีพศ2544ผลิตเหรียญสตางค์มา50,000เหรียญปีพศ2545ไม่ได้ผลิตเหรียญสตางค์มาปีพศ2546 นะครับผลิตเหรียญสตางค์มา10,000เหรียญด้วยกันปีพศ2547ผลิตเหรียญสตางค์มา20,000เหรียญปีพศ2548ผลิตเหรียญสตางค์มา10,000เหรียญปีพศ2549ผลิตเหรียญสตางค์มา3,000เหรียญปีพศ2550ผลิตเหรียญสตางค์มา10,000เหรียญ ปีพศ2551ผลิตเหรียญสตางค์มา10,000เหรียญด้วยกันนะครับนี่คือจำนวนการผลิตนะครับเหรียญ1สตางค์นะครับทั้งหมดซึ่งแน่นอนแหละเหรียญสตางค์มีการผลิตมาจำนวนน้อยนะครับเพราะนั้นราคาในวงการการสะสมเหรียญเนี่ยราคาย่อมสูงนะนะครับแล้วก็มี อยู่เฉพาะบางคนบางที่เท่านั้นนะครับเ <_ T. S 1> พราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเราจ่ายภาษีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันต้องใช้เหรียญสตางค์เพื่อให้ตรงกับบัญชางบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับเ <_ T. S 1> พราะนั้นมันก็ยัอยู่ในเรื่องของเ,ออเงินเงินหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์เนี่ยมันก็อยู่ในเฉพาะจริงๆนะครับในการจับจ่ายใช้สอยไม่ได้ หมุนเวียนอยู่ในระบบการเงินที่เราจะใช้ใช้สอยทั่วประจำวันนะครับด,ดังปัจจุบันด,ดังเหรียญยี่้าสตางค์กับเหรียญห0สิบสตางค์นะครับไม่ได้ใช้บ่อยนี่เองจึงเป็นที่มาว่าเราไม่เคยเจอเหรียญน,นี้นะครับหน,หนึ่งสตางค์หรือเราไม่เคยพบเห็นเหรียญน,นี้นะไม่เคยใช้เหรียญน,นี้ หลายท่านก็เข้ามาแล้วก็มีด้วยเหรอไม่เคยใช้เลยไม่เคยเห็นเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับมีนะในวงการเฉพาะเรื่องของบัญชีจริงๆนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นราคานี่อันนี้ผมขอโทษจริงผมไม่ได้ทราบราคาสักเท่าไหร่นะครับเหรียญหนึ่งสตางค์เนี่ยไม่ได้ทราบราคาจริงๆว่า ราคาที่นักสะสมเนี่ยสแสวงหาหรือตามหาเนี่ยนะครับราคาประมาณไหนเท่าไหร่นะแล้วก็เรียกว่ายอดทิศขนาดไหนอันนี้ไม่ได้ตามจริงๆนะครับอันนี้เอามาพูดมาเล่าเรื่องนะครับให้ทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้ได้รับฟังกันนะครับซึ่ง่ยผมหวังว่ามันจะ,ะเรื่องราวของเหรียญจำนวนเหรียญน,นะครับหมุนเวียนนะครับในแต่ละพุทธศักราชเนี่ยนะครับจะ เป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้ฟังได้พินิจพิเคราะห์นะแล้วก็นําไปเรียกว่าคืออย่างน้อยรู้แล้วว่าเราเนี่ยผลิตเหรียญสตางค์หสตางค์เนี่ยมานานแล้วอ่าบางคนไม่รู้ว่าเหรียญสตางคหนึ่งสตางค์เป็นยังไงนะครับมีเหรียญหนึ่งสตางค์นะครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะอ่า พูดคุยนะครับเหรียญจำนวนเหรียญหนึ่งสตางค์ประเภทอื่นๆอีกน,น,น,นะครับก็ก่กอนจบคลิปนี้นะครับก็ขอข้อมูลข้อมูลด้วยนะครับข้อมูลจากจากเว็บไซต์เหรียญกระสับนะครับผมจำชื่อเว็บไม่ได้จริงๆนะเว็บไซต์เหรียญกระสับจริงๆที่ผมให้พี่ผมนำข้อมูลมาพูดคุยกันนะครับนำภาพนำข้อมูลมานะครับอ้อ จากการเนี่ยถ้าใครสนใจเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญธนบัตรของสะสมนะครับหรือเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆก็สามารถที่จะ u b บสไคร์ NG คิดรีวิวนะครับช n e ลนี้ไว้ก่อนได้เลยและเราจะมารีวิวนะครับเลยพูดคุยกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับในเรื่องราวต่อๆไปเรื่องราวน่ารู้เรื่องราวที่เราสนใจผมก็จะนํามาพูดคุย ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้จํานวนเหรียญกระสาบนะครับหนึ่งบาทหมุนเวียนนะครับที่ผริตมาแต่ละพ่อซอนะครับก็ขอขอบคุณนะครับวานนะที่นี้สำหรับใครที่ฟังจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ